ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน จะพาเพื่อนๆมาทำขนมพื้นเมืองของคนเวนิสอีกแล้วนะคะ เรามาดูส่วนผสมของแป้งกันเลยค่ะ พอเรานวดแป้งดีแล้วนะคะ เราก็มารีดให้เป็นแบนๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการตัดกัน อันนี้ตัดเอาไว้สำหรับทอดนะ ก็จะตัดอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้หน่อยนึง นี่ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็นำแป้งที่ตัดเสร็จแล้วมาทอดค่ะ
เนี่ยแล้วก็อันเนี้ยโซโซ่ สัก due minuti ก็ได้ un minuto due minuti อะไรเงี้ย Minute ละสักโอเคบาซ่านี่เหลืองสวยกำลังดีเลยโอเค
ต่อมาเราก็มาทำอีกแบบหนึ่งนะคะ คราวนี้เป็นแบบกลม เราก็ปั้นแป้งเป็นกลมๆค่ะ พอเราปั้นแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปทอดค่ะ
ฟอง เดี๋ยวพอมันสุกอ่ะมันก็จะหมดฟอง อันนี้คือที่สุกแล้ว มันหอมมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขนม อันนี้เป็นขนม ทอดทั้งหลายทั้งแหละที่ช่วงเทศกาลคานิวาเล่นะคะ ที่เขานิยมกินกัน เป็นขนมพื้นเมืองอีกแล้วค่ะ พื้นเมืองของคนเวนิส แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือโรยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อืมพอรีบมาทำไม บาซ่า
เรียบร้อยค่ะ ขนมพื้นเมือง มีให้ชิมช่วง เทศกาลคานิวาเล่นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ พี่ขอตัวไป ชิมขนมของพี่ก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ